ชมดอกไม้ยามค่ำคืนนะครับ อันนี้สนฉัตรนะฮะ ดอกไม้มี สวยๆนะ ปลูกไว้ดูเล่นยามเวลาเรา มานั่งมองจะสวยงามนะครับ บ่อนี้ก็จะมีปลานะปลาคาร์ฟอยู่เริ่มโตแล้ว นี่กระบองเพชรแบบ กลมนะ แต่ชื่ออะไรของเขาก็ไม่รู้นะแต่เป็นกระบองเพชรชนิดหนึ่งนะ นี่เป็นปลาคาร์ฟนะสามตัวแล้วก็มีปลาหางนกยูงที่เลี้ยงด้วยกัน นี่ ตัวโตแล้วนะเนี่ย นั่นอีกตัว เป็นสีเหลืองสีส้มฮะสีส้มไม่ใช่ แล้วก็มีปลาตัวเล็กๆหางนกยูงอยู่เนี่ย เยอะอยู่ฮะ สามตัว ปลาคาร์ฟ เดี๋ยวถ้าโตกว่านี้ก็จะได้แยกแยกแล้วล่ะ ชมดอกไม้ยามค่ำคืนนะครับ อันนี้สนฉัตรนะฮะ ดอกไม้มี สวยๆนะ ปลูกไว้ดูเล่นยามเวลาเรา มานั่งมองจะสวยงามนะครับ บ่อนี้ก็จะมีปลานะปลาคาร์ฟอยู่เริ่มโตแล้ว นี่กระบองเพชรแบบ กลมนะ แต่ชื่ออะไรของเขาก็ไม่รู้นะแต่เป็นกระบองเพชรชนิดหนึ่งนะ นี่ก็ออกดอกสีชมพู ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นมังกรนะฮะ ออกดอกแล้วก็จะมีโชคมีลาภนะครับเนี่ยลิ้นมังกร ออกดอกไปเยอะแล้วนะ นี่ก็จะเป็นไอ เป็นกวักมรกตนะครับนะ กวักมรกต ปลูกไว้เป็นสิริมงคลสำหรับ ที่ผู้คนนับถือนะครับ นี่ก็จะเป็นไผ่กวนอิม สวยงามครับ เป็นพืชที่เป็นดอกไม้ที่เป็นพืชพันธุ์ที่เป็นสิริมงคลสำหรับบ้านนะฮะ นี่ก็จะเป็นบ่อปลา หางนกยูงตัวเล็กๆนะครับ เต็มอยู่ครับเยอะแยะไม่หมดเลย นี่ก็จะเป็นชมชมต้นเล็กๆนะครับมีต้นเล็กต้นใหญ่ ปลูกไว้ ใช้เมล็ดเพาะนะเนี่ยเยอะเลย เดี๋ยวก็โตขึ้นมาแล้วก็จะเป็นพันธุ์ใหญ่แล้วก็พันธุ์เล็กด้วยนะ นี่ก็เริ่มจะออกดอกสีชมพูแล้วครับ แซมด้วยดอกดาวกระจายนะฮะ นี่จะเป็นดอกชวนชมดอกพันธุ์เล็กนะฮะ ออกเป็นดอกสีชมพูอม มีขาวชมพูนะฮะดอกสวยงามมากเลย นะเราต้องมอง ตอนกลางคืนนะมันจะสวยงามมาก ข้างหลังนี่ก็จะเป็นพันธุ์ใหญ่นะพันธุ์ใหญ่ ก็ออกดอกเหมือนกันนะ ก็จะมีต้นดอกมะลิแต่ว่า ช่วงนี้ยังไม่ออกดอกมากเท่าไหร่นะครับต้องหน้าแล้งหน้าร้อนน่ะจะออกดอกเยอะมาก ช่วงนี้ออกดอกน้อยครับ แล้วก็จะปลูกหอมไว้กินเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะมีต้นพริก แดง ปลูกไว้ เพื่อจะได้กินนะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ